สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเรือนไมล์ของ Toyota REVO นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องแบงค์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์วีโก้ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับ ขอบคุณน้องแบงค์นะครับ ที่ให้เรือนไมล์ตัวนี้นะครับ มาทำการถ่ายคลิปนะครับ ตัวนี้ เป็นเรือนไมล์ REVO ตัวธรรมดาคือตัว J นะครับ ตัว E ก็มีของน้องแบงค์นะครับ ผมไม่ได้เอามานะครับ ใครสนใจเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ จะไปเปลี่ยนจากตัว J เป็นตัว E ก็มีขายนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ 0872755588 นะครับ เอาละครับ เข้าเรื่องนะครับ รถวีโก้นะครับ ตัวธรรมดาตัว J นะครับ จะติดเรือนไมล์ตัวนี้มา หัวเดียวโฟวินก็ติดเรือนไมล์ตัวนี้มานะครับ คราวนี้เนี่ย มีลูกค้า นะครับ หรือนักเลงรถหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ชอบเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนนะครับ มาเป็นเรือนไมล์ตัว G ซึ่งแน่นอนสวยกว่าแน่นอนนะครับ ก็มีข้อสงสัยว่าสามารถที่จะเอาเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ ตัว G เนี้ย ไปใส่แทนตัว J ตัวนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมีคำตอบให้นะครับว่าทำได้หรือเปล่า จริงๆสำหรับหลายๆคนที่เล่น Toyota REVO ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่เพิ่งซื้อรถหรือว่า เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็จะได้เฉลยกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตจ่ายไฟก่อนนะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ เพื่อให้ดูว่าเรือนไมล์เนี่ยครับ สามารถที่จะทำงานได้ตามปกตินะครับ เรือนไมล์สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูทิป A ทิป B นะ ทิป A นะครับ ทิป B เห็นไหมครับ เลขไมล์นะครับ ก็ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือเราดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ คราวนี้มาถึงคำถาม ผมเองก็อยากรู้นะ เพราะว่าผมเหมือนที่ทุกคนรู้ ผมไม่ใช่แนว Toyota REVO นะครับ ไม่ใช่แนว Toyota ผมเป็นแนว Isuzu นะครับ ก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับ บอกก่อนเลย ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ พวกเรือนไมล์ของ Toyota เท่าไหร่นะครับ ก็พอขายได้นะครับ พอขายได้บ้างนะครับ ไม่เหมือนของ Isuzu นะครับ จะค่อนข้างที่จะแกะอะไรนู่นนี่นั่น โอเค คราวนี้ เนี่ยไมล์มันไม่สวยเห็นไหม คราวนี้เราอยากจะเอาไมล์ตัวท็อปไปใส่นะครับ เลยอยากรู้ว่าใส่ได้เลยไหม ต้องเดินสายไฟเพิ่มไหม ต้องแปลงไหม ต้องอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ตัดต่อนะ ไปยาวๆกันเลยนะครับ เรือนไมล์ตัว G เมื่อกี้นะครับ ไม่ตัดต่อเลยนะ มาถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะ ไม่ตัดต่อนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เห็นไหมครับ คือ ออกตัวก่อนนะ ผมอะ ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าจากที่ผมทดลองในคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไม่เคยเอาไปเสียบในรถจริงๆนะ ผมย้ำนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เราสามารถเอาเรือนไมล์ของ Toyota ตัว G นะครับ ไปใส่ในตัว J เรือนไมล์เมื่อกี้ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องดัดแปลงอะไร เสียบได้เลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนนี่ครับ นี่เลขไมล์นะ เห็นไหมเลขไมล์ ทิป A ทิป B นะครับ ส่วน หน้าจอตัวนี้ที่จะเซตค่าต่างๆนะครับ จะต้องเดินสายไฟนะครับ1เส้นนะครับ ไปที่ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเพื่อเซตค่าตัวเลื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ยังบอกไม่ได้ว่าคือเส้นไหน เพราะผมไม่มีมัลติฟังก์ชันของ Toyota นะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสมีมัลติฟังก์ชันของ Toyota เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็สรุปตามคลิปเนาะผมไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่า เราไม่มีความรู้ ชัวร์ๆเดี๋ยวให้ข้อมูลไปผิดนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับเรือนไมล์โตโยต้าตัว J ที่ไม่สวยตัวธรรมดาสามารถ นำเรือนไมล์ตัว G ไปเสียบ แทนได้เลยนะครับ ตามคลิปนะครับผมไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว เรามาดูปลั๊กหลังของเรือนไมล์ทั้งสองตัวกันว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังเรือนไมล์เห็นไหมครับ ปลั๊ก นี่ตัวนี้คือตัว J นะครับข้างด้านบนคือตัว G ดูตรงนี้นี่คือตัว J นู่นคือตัว G เห็นไหมครับ ตัวปลั๊กเนี่ยครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลั๊กอันอื่นนะ ปลั๊กอันอื่นปลั๊กตัวนี้เราเห็นแล้วเนาะในต้นคลิปว่าสามารถเสียบลงกันได้ปลั๊กตัวอื่นนะครับ นี่ตัว J นะ เห็นไหมครับ นี่ของตัว J เราถอดจากตัว J ไปเสียบตัว E กัน นี่ดูเดี๋ยวเสียบนี้อีกอันหนึ่ง เห็นไหมครับนี่คือตัว J เห็นแล้วนะถอดจากเมื่อกี้นะ ตัว J นะครับ แล้วก็ อันนี้ตัว G เห็นไหมครับ ก็คือปลั๊กหลังเหมือนกันนะครับแต่ไอ้ส่วนสายพินเนี่ยของตัว J กับตัว E เนี่ยจะเท่ากันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับชุดสายไฟตัวปลั๊กตัวพินตัวนี้ถอดมาจากตัดมาจากตัว J นะครับแต่เรือนไมล์ตัวนี้ ที่เสียบอันนี้เป็นของตัว E นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้มีข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจนะครับผมไม่ใช่สาย Toyota นะครับก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ